สวัสดีค่ะ วันนี้กวางจะมารีวิวลำโพงบลูทูธนะคะ กวางซื้อมาจาก Shopee นะคะ มีทั้งหมด หก สี กวางเลือกสีขาวค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้กวางลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ เห็นว่าเสียงแล้วก็ ลูกเล่นหลายๆอย่าง น่าใช้แล้วก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีช่องสำหรับเสียบหูฟังนะคะ เสียบการ์ด แล้วก็เสียบที่ชาร์จนะคะ ชื่อเต็มๆของเจ้านี้ก็คือ Clock Bluetooth Digital Speaker นะคะ มีลำโพงสองตัวนะคะ สีสันใช้ได้เลยค่ะ สีขาวนะคะ มีที่สำหรับวางโทรศัพท์วาง iPad ได้ด้วย คราวนี้เรามาดูวิธีใช้กันนะคะ ด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ปุ่มซ้ายสุดจะเป็นปุ่ม on off นะคะ ตรงกลางจะเป็นโหมดนะคะ ไว้เปลี่ยนเป็นวิทยุนะคะ เป็นบลูทูธ ตรงที่รูปเหมือนพระอาทิตย์นี่ก็จะเป็นการเพิ่มไฟความสว่างนะคะ ขวาสุดจะเป็นการเซตนะคะ เป็นปุ่มเซตไว้ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งนาฬิกานะคะ แล้วก็กดด้านซ้ายสุดปุ่ม
Bluetooth mode.
on off นะคะ ค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะคะ เครื่องก็จะเปิด
Bluetooth has been connected.
นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแบตนะคะ แบตทนมากๆค่ะ แบบลดน้อยมาก กวางไม่ได้จับเวลาดูว่าแบบใช้เวลากี่วันอะกว่าจะลดนะคะ แต่ถือว่าแบบอึดใช้ได้เลย นี่ค่ะ ลองเอา iPad มาวางดูก็วางได้พอดีนะคะ ถ้าโทรศัพท์ก็จะพอดีกับตัวเครื่องเลย เดี๋ยวเราลองมาเทสเสียงกันเนาะ
I see those eyes and my walls come down. I spend my life building around, yeah. Though I may try, I can't breathe when you're not around.
เป็นยังไงกันบ้างคะ เสียงใช้ได้อยู่นะคะ ก็ ตรงปุ่มที่เหมือนพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเพิ่มแสงนะคะ ให้นาฬิกา มีแสงฟรุ้งมากขึ้น แล้วก็ ถ้าเราอยากจะดูอุณหภูมินะคะ ตอนนี้ร้อนมาก ก็กดปุ่มลูกศรนะคะ อันที่สองจากขวานะคะ สามสิบ องศาเชียว นะคะ แล้วก็ปุ่มเซตนะคะ ก็มีตั้งนาฬิกาปลุกหนึ่ง กดอีกครั้งก็จะเป็นตั้งนาฬิกาปลุกสองนะคะ กดอีกครั้งก็จะมาสองอัน แล้วก็กดอีกครั้งก็เข้าสู่โหมดปกติค่ะ สำหรับการตั้งนาฬิกาก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจสั่งมาก็อ่านในคู่มือได้ ก็จะคือเป็นการกดค้างเอาไว้นะคะ
F M mode.
แล้วก็ ตั้งเวลาด้านหน้ากดค้างอีกครั้งก็จะเป็นตั้งด้านหลังประมาณนี้นะคะ
Clock mode.
อันนี้กวางก็ พูดคร่าวๆเนาะ
Bluetooth mode.
แล้วก็ ปุ่มโหมดนะคะ ก็เลือกเป็นบลูทูธเป็นวิทยุนะคะ
Bluetooth has been connected.
กดปิดก็เหมือนเดิมกดค้างไว้สาม วินาทีแล้วก็ปิด
Power off.
นะคะ คราวนี้เรามาดูด้านในตัวเครื่องกันสักนิดนะคะ ก็คือในกล่องก็จะมี สายชาร์จนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ มีเท่านี้ ตัวคู่มือนะคะจะมีสองด้านนะคะ ด้าน หนึ่งก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ อีกด้านก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ค่อนข้างละเอียดนะคะ บอก ทุกการใช้งานเลย เราสามารถอ่านแล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับสายชาร์จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวกันว่า ประมาณไหน ก็ใช้ได้นะคะ ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็ กวางขอ ลาทุกคนเท่านี้นะคะ กับรีวิว ลำโพงบลูทูธนะคะ